เราฟัง ไลฟ์สดเมื่อวาน อันนี้อาจารย์ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดร.ณัฐแต่เดี๋ยวจะบอกว่าเดี๋ยวดร.ณัฐจะไปเข้าใจผิดอีกแค่จะยกตัวอย่างเป็นเคสว่า อาจารย์พูดถึงสภาวะจิตใจตัวเองเมื่อวาน ที่อาจารย์ได้ขึ้นไลฟ์สดพูดกับเขามีหลายอย่างมากที่อาจารย์พยายามยอม พยายามจะแบบโอเครับไว้เพราะเห็นว่ามันเป็นธรรม ก็รับไว้เป็นเรื่องที่ดีก็รับไว้พยายามจะรับไว้ทั้งหมด หลายอย่างก็ต้องปฏิเสธเพราะมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ หลายอย่างพยายามเราอยากจะพูดมากเลยแต่เราก็ไม่พูด พยายามอดทนอดกั้นไว้ เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดปัญหาบานปลาย อะไรที่เราเคลียร์ได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจเคลียร์ไปอย่างบริสุทธิ์ใจ เคลียร์จบแล้วแต่อะไรบางส่วนอย่างเช่นในกรณีเรื่องการคำพูดกันอ่ะไอ้คำว่าขวางคำเดียวอ่ะ ไอ้คำเนี้ยอาจารย์ก้ำกลืนฝืนทนในการกลืนมากเลยนะ เพราะอะไรในทางโลกอ่ะ เราเข้าใจคำว่าขวางกันดี มันไม่มีหรอกใช้คำว่าไปคนละทางมันไม่มีใครใช้ มันไม่มี มันเหมือนมันฟีลเหมือนแบบว่า ยาเสพติดอ่ะ ใครเสพยาเสพติดอ่ะมันเป็นทางขวางแห่งความเจริญในชีวิตเราเนี่ยถ้าโดยทั่วไปเฮ้ยมันขวางความเจริญมึงนะมึงยังจะเสพยาอยู่เหรอไม่ใช่พูดผิด มันไปคนละทาง มันไม่ได้ไปทางเดียวกันกับความสำเร็จอย่างเงี้ย เพราะเวลามันพูดอ่ะอาจารย์ถามว่าพวกเรารู้เรื่องเหรอไปคนละทางอย่างเงี้ยไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเราเข้าใจกันเป็นคำที่เราใช้กันในสังคมว่าขวาง แต่พอเวลามันกลายเป็นมันเป็นคำอธิบายในตำราไง เขาความว่าขวางเนี่ยมันดันไปยึดกับตำราไงว่าขวางเนี่ยอธิบายไว้แบบนี้ก็เข้าใจได้อย่างคำที่ดร.ณัฐอธิบายเมื่อวานเนี่ยเข้าใจได้เลยชัดเจนว่า คือมันเป็นคำในตำราคำตำราถ้าจะใช้คำจะสอนธรรมะพูดง่ายๆถ้าจะสอนธรรมะถ้าจะใช้คำว่าขวางธรรมเนี่ย ไม่ควรใช้คำว่าขวางแล้วกับบริบทของไอ้ไสยศาสตร์เนี่ย ไม่ควรแต่จะควรใช้ว่ามันเดินกันคนละทางเลย อันนี้ก็เข้าใจได้ก็เข้าใจได้ แต่คนในโลกอ่ะกว่าจะอธิบายคำนี้เข้าใจได้อ่ะมันใช้เวลาเหมือนกันนะ ขนาดกว่าจะอธิบายคำว่าขวางกั้นเนี่ย คือในความหมายของคำว่าขวางกั้นของเราเนี่ยเราเข้าใจในความหมายว่ามันเป็นการขวางกั้นแต่กลับตัวกลับใจได้ไหมแต่ในความขวางกั้นที่เขาศึกษาตำรามามัน คืออนันตริยกรรมอ่ะ คือขวางแบบแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว มันคนละความหมายไงแต่เรื่องเดียวกันนึกออกไหม มันเจตจำนงเจตนาเดียวกันแต่แค่วจนะภาษาที่สื่อสารมันแตกต่างกัน อย่างเงี้ยพอเวลามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บมันก็เกิดความเข้าใจกันคลาดเคลื่อน ซึ่งโอเคเราก็ยอมรับไว้ทำได้ไม่เป็นไร แต่พอเวลาเราจะไปอธิบายคนในสังคมมันไม่ง่ายแล้วนะทีเนี้ยมันยากเพราะอะไรเขาไม่ได้ศึกษาตำรา เขาไม่ได้เรียนบาลี คำว่าขวางในโลกเนี่ยมันความหมายเดียวกันมันคือขวางแบบเนี้ยมันคือขวางอ่ะ มันก็คือขวางอ่ะ ขวางคือไปไม่ถึงมันขวางอยู่มันจะไปยังไงอ่ะเหมือนมีกำแพงขวางอยู่อ่ะ ก็ต้องเอากำแพงออกก่อนเอาเครื่องกีดขวางออกก่อนถึงจะไปได้อย่างเงี้ย ก็เหมือนกับที่เราคุยกันว่ามันเป็นคนละแนวคนละแถวกันก็ต้องทิ้งทางนั้นก่อนแล้วมันถึงจะไปทางที่ถูกต้องได้ก็คือเดินเปลี่ยนเส้นทางใหม่ ไม่ไปในทางอื่นให้ไปในทางนี้ก็เข้าใจได้ แต่ทีนี้เวลาอธิบายมันอธิบายยากเวลาจะอธิบายให้คนในสังคมเข้าใจมันไม่ง่ายนะการจะใช้เอาศัพท์เอาแสงในบาลีในอะไรมาพูดอ่ะมันยากที่จะสื่อสาร แต่ก็จะพยายามในการขวนขวายที่จะสื่อสารให้พวกเราเนี่ยเข้าใจตามเหตุตามผลให้ได้มากที่สุดให้ถูกต้องให้ได้มากที่สุด ก็จะพยายามระมัดระวังคำพูดได้มากที่สุดแต่ในที่สุดแล้วอาจารย์ก็ตัดใจแล้วว่าอาจารย์จะไม่อ้างว่าอาจารย์เอามาจากพระไตรปิฎก เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาก็ใช้อัตโนมัติซะจบ อีกหน่อยอาจารย์ก็จะไม่เข้าไปแตะอีกแล้ว พอเรามันแตะไม่ได้และอีกหน่อยเนี่ยอาจารย์ก็ยังมีความกลัวเหมือนกันนะว่าอนาคตข้างหน้าก็จะไม่มีใครกล้าแตะอีกเลย เมื่ออนาคตไม่มีใครกล้าแตะอีกเลยมันจะกลายเป็นอัตโนมัติทั้งหมดเพราะกลัวว่าพูดเมื่อไหร่แล้วจะเกิดประเด็นปัญหาทางสังคมอีกหน่อยก็จะไม่มีใครกล้าเข้าไปพูดอะไรถึงตรงนั้นอีกแล้วเพราะกลัวว่าจะมีปัญหา พอเวลามันมีปัญหาปุ๊บ มันไม่ได้เป็นการตำหนิติเตือนกันตามธรรมเนาะอันนี้ไม่ได้พูดถึงดร.ณัฐแล้วนะอันนี้แยกประเด็นแล้วนะ มันมีหลายคนที่ติอาจารย์ไม่ใช่เฉพาะดร.ณัฐดร.ณัฐเนี่ย ก็กรณีนี้วางไว้อาจารย์พูดถึงกรณีคนอื่น พอเวลามันมีการตำหนิแบบนี้อีกหน่อยจะไม่มีใครกล้า ที่จะมาขวนขวายในการทำแบบนี้หรือแม้แต่จะเข้าไปศึกษาก็ไม่กล้าเพราะกลัวว่าถ้าวันหนึ่งศึกษาขณะศึกษาแล้วนะแล้วเอาไปพูดเกิดพลาด แล้วคนอื่นก็จะตี พูดบ่อยๆซ้ำๆช่วงแรกก็อาจจะไม่มีแต่หลังๆพอเวลามีชื่อเสียงทีนี้แหละเริ่มโดนตีแล้ว เริ่มมีปัญหาเพราะอะไรมันพูดแล้วมันมีผลกระทบกระเทือนเยอะ ดังนั้นการศึกษาของพวกเรา อาจารย์ให้เน้นหนักไปที่การปฏิบัติ การศึกษาใครจะอ่านก็ได้ ใครจะไม่อ่านก็ได้ ใครจะได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์แล้วเริ่มต้นในการปฏิบัติเลยก็ได้อาจารย์ยืนยันตรงนี้ว่า บรรลุธรรมได้ ถ้าเราฟังจากครูบาอาจารย์ที่สอนธรรมะเราตามหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดได้อย่างถูกต้องบรรลุธรรมได้ ถ้าเขาสอนหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดหนทางในการพ้นทุกข์ตามหลักคำสอนศีลสมาธิปัญญา ไม่จำเป็นต้องรู้อะไรเยอะแยะรอบรู้อะไรไม่จำเป็น ถ้าเราตัดได้พิจารณาตามธรรมได้ทำสมถะวิปัสสนาได้ทำอานาปานสติได้แล้วพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ไม่ต้องรู้อะไรเยอะเลยรู้แค่นี้ บรรลุได้ นี่อัตโนมัติอาจารย์นะ และอัตโนมัติครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขาด้วย